สวัสดีทุกคนนะครับเอ่อคลิปนี้อยู่ผมโปรดเกมเมอร์นั่นแหละครับ คลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีที่อะไรจะอัดแล้วนะ ก็เลยมาอัด Bedwar แล้วกันนะ โอเคไป เฮ้ยพี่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 
อืม
ข้างหน้า
สีแดงมา
ข้างหน้าสีแดงมาไหมครับ มาไหมครับ อ้าวมันสู้อ่ะใจมันสู้ ไปก่อนมึงไปก่อนก็ได้มึงไปมึงไปก่อนก็ได้มึงไปฟาร์มอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวกูกลับมาเออมึงมึงมึงไปตรงนู้นมึงไปตรงนู้นนี่มึงไปตรงนู้นตรงนู้นนู่นเออ
ชู่ชู่ชู่
มึงไปฟาร์มอะไรเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาโอเคปะฐานบ้านเรา
มาพี่พานพี่พานพี่พานมานี่พี่พานมานี่พี่พานมานี่มานี่มานี่ลงมานี่ลงมานี่
เฮ้ยพี่อยู่ดีๆผมก็อยากตบสีฟ้าว่ะ
ต้องไม่ต้องยืนดู
แต่ว่าสีฟ้ามัน
ไออัพอัพเกาะอัพเกาะอัพเกาะ
โทษทีนะแต่ I will you lol dead
นี่โอเคสวยงาม
dead แบบโง่ๆ easy easy เดี๋ยวผมกลับบ้าน ข้างหน้าสีแดงอ้าวมันสู้อ่ะใจมันสู้ เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายละ <laughs> ยอมแล้วยอมเลย ยอมไปลูกเอ้ยโอ้
ยอม มันยอม
โอ้ลูกเอ้ยตายไปเวน
อันนี้มันตาย วู้ชนะแบบใสๆหรือเปล่าวะ โอ้โห
โอ้โหจี้
สีแดงยึดฐานว่ะ
ตรงกลางน้ำมันอะไรกันตรงกลางมันอะไรกัน
สีแดงยึดฐานว่ะ
A few moments later.
โห พันถามจริงกันให้ใครมา
Easy นักสร้างบ้านนักสร้างบ้านนักสร้างบ้านในตำนาน The The Builder House ดานี้อาจจะตึงตึงเครียดหน่อยเพราะว่า ไม่มีใครที่นั่นเลยเอ้ยสีแดงมาสีแดงมา
สีแดงมา โอเค ให้มาเลย เพราะเตียงเราหนาแน่นมาก
เปิดประเดิมเลยเปิดประเดิม
โอเค ถึงละ มา ตรงกลางนะฮะ
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
โอเค หนึ่งเอ้ย ได้สองเอ้ย ได้สองเม็ดแล้วว่ะพี่
สวย
เฮ้ย มา เขียวมา สีเขียว เขียวมานี่ เขียวมานี่ แตก นี่ รู้สึกหล่อเท่ขึ้นมาอีกขั้น
ดาบไดมอนด์ระวังล่วงเด้อล่วงปุ๊บนี่หายนะ
เอาเป็นว่า
ถ้าเป็นพี่อะพี่จะนั่นมากกว่าพี่พี่จะเก็บไปซื้อชุดเกราะเดี๋ยวเพราะชุดก่อนตายแล้วเออมันยังมันยังได้อยู่
อืม เฮ้ย แต่ว่าผมว่ารอบนี้ผมว่าฟูนะ ผมว่าผมฟูมากเลย
ขอเจอสีแดงเป็นสีสีท้ายนั้นพอ
เฮ้ยสีแดง สีแดง สีแดง เฮ้ย มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แป๊บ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  ลอยลูก
เฮ้ยหนึ่ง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 
เออ ดักดักนี้ปะล่ะ เพราะของเราก็เริ่มฟูแล้วตอนนั้น
เฮ้ย พี่ ข้างหน้ามีสีเหลือง สีเขียว
เอ้ยกระตุก
อ้าวมัน มันหนี
รู้รู้งานรู้งานมาดิเว้ย
ก็มาดิแคปก็มาดิเฮิร์บ เรียบร้อย ตีเตียงตีเตียง
สวย โอ้โห ถอย ถอยเลย อ้าว
พี่ก็ตีมันไปก่อนเดี๋ยวพี่ตีพี่ตีมันก่อนพี่ตีมันไปก่อนพี่ตีมันก่อน
แตกแตก แตก ครับเดินพี่กำลังจะตายจะอีกไม่เชียร์
อุ้ย
พี่กำลังจูมาสเตอร์กับมันอยู่
พี่พี่พี่ตีมันตีมัน ตีมันตีอืม กัน หนึ่งตัว
แต่ถ้ามันล่องหนมานี่พี่ไม่รู้เลยนะ
อ้าว
ขอแค่อย่าน้ำลายล่องหนมาก็พอ
อุ้ยอุ้ยมันมันเยอะอะพี่ไอ้สีสีเหลืองเนี่ย
อืมสีเหลืองมันสามเลย
ผม ผมตีไม่น่าไหวอะเอ้ยทำไมตะกี้ผม
เฮ้ย
ทำไมตะกี้ผมหาเตียงมันไม่เจอวะ
สีแดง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 เจ้าบ้านสีแดงเจ้าบ้านที่บ้านที่บ้านที่บ้าน
ผมคิดว่ามึงจะเอาบ้านก็ได้เหรอ หนึ่งอ๋อ ใครตีแตก
เชี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ดันตีโดนเฉย
เฮ้ยพี่มีคนจะเอาว่ะ พันดูบ้าน
ไปเรา โอเค
มี ดูบ้าน
ฝั่งนู้นอ่ะมันไอ้สีเหลืองมันสร้างป้อมปราการเลยมั้ง
มาเดี๋ยวเราสร้างป้อมปราการเด้อ มา
เราจัดการให้
แต่พี่นั่นแหละพี่ไฟชาร์จเยอะมาก
What the fuck มันยิงไม่เข้านะ
เปิด
คนละสามไปเลย ยังไงดีอะลูก
มึงอะคนแรก
โบ๊ะ
ไม่แตกแล้ว
ไปเลย <laughs> ฟิปโป
โอโย เออ
ไปบุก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 
วู้ ตบมันตบเตียงมันเร็ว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 
เจ๊แตกบายบายแกลูก
เรียบร้อย
บายบาย
วู้ อ้าวแตก
เหลือสองเหลือสองมันเหลือสองมันเหลือสองกดดันทีมมันกดดันทีมมัน อยู่บ้านคนหนึ่ง
เฮ้ยพี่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 ตรงนู้น มีคนมาบอมว่ะแตกแตกไหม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 
เชียร์ละ เย้เย้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนมาตีมีคนมาตี แล้วก็แล้วก็แล้ว
แบบนะไฟชาร์จลูกเดียวพอ โบ๊ะเดียวอ่ะแม่นๆอ่ะแตกนะ
อ่า
ไฟชาร์จลูก
อันนี้แล้วกัน เฮ้ยกูจะเอาเออมันต้องได้ธนูแบบขั้นสูงสุด
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
power หนึ่งพัน
อ๋ออยู่นู่น
ไหน ไอพวกเวนอุ้ย
อยู่ตรงกลาง
โดนเฉยโหดจัดรัสเซียกู
ปะนอนอโดดหลบแบบดิจิตอล
มาดิครับกูมีกระสุนเป็นร้อยนัดอะ เดี๋ยวทอ
โอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งวิ่งชักตอนนี้ขอร้องวิ่งชักปุ๊บแม่งจบเลยนะ
อุ้ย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 มันมันมันแตกหนึ่ง เฮ้ยพี่เหลือคนเดียวแล้ววะ
เพิ่งกำลังไป
เหลือคนเดียวแล้ววะ นะครับ <laughs> มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
ทัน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 
ไม่รู้ เด็ก Let's go fucking dead
อ้าว
<laughs>
ไอ้สปายเยอรมันกู
อู้ โอ้ ชนะสองรอบติดเลยเว้ย
ปฏิบัติการแค่สามวิ
เขาเรียกว่าชนะสองรอบติดอ่ะโอ้โห โหดเกิน
จีครับ
ก็คลิปนี้มีสองรอบนะโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมทุกคนนะครับผมก็ขอโทษที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะนะครับถ้าอยากให้ทำเกมอะไรนะสามารถคอมเมนต์กันมาได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย